เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ การจัดการความสำเร็จ ข้อพระคำหลัก หนึ่งเปโตร บทที่ห้าข้อที่แปด แปด จงควบคุมตัวเอง จงระวังระไวให้ดี ศัตรูของพวกท่านคือมาร ดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ อ่านพระคัมภีร์ หนึ่งซามูเอล บทที่สิบแปดข้อที่หกถึงสิบห้า หก เมื่อพวกเขากำลังกลับเข้ามา ดาวิดก็กลับจากการฆ่าคนฟีลิสเตีย พวกผู้หญิงก็ออกมาจากเมืองทั้งหมดของอิสราเอล ร้องเพลงและเต้นรำต้อนรับพระราชาซาอูลด้วยรำมนา ด้วยเพลงร่าเริง และด้วยเครื่องดนตรี เจ็ด และพวกผู้หญิงร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆ และดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ แปด ซาอูลกริ้วยิ่งนัก คำที่ร้องนี้ไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลย พระองค์ตรัสว่า พวกเขายกย่องดาวิดว่าฆ่าคนเป็นหมื่นๆ ส่วนเราเขาว่าฆ่าแต่เพียงเป็นพันๆ นอกจากราชอาณาจักรแล้ว ดาวิดจะได้อะไรอีกเล่า เก้า ซาอูลก็ทรงจับตาดูดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป สิบ ในวันต่อมาวิญญาณชั่วจากพระเจ้าก็เข้าสิงซาอูล ซาอูลก็ทรงเพ้ออยู่ในวังของพระองค์ ดาวิดก็กำลังดีดพิณอย่างที่เขาเคยดีดถวายทุกวันมา ซาอูลทรงถือหอกอยู่ สิบเอ็ด และซาอูลก็ทรงพุ่งหอก ด้วยทรงนึกว่า ข้าจะปักดาวิดให้ติดกับผนังเสีย แต่ดาวิดก็หนีไปได้ถึงสองครั้ง สิบสอง ซาอูลก็ทรงกลัวดาวิด เพราะว่าพระยาเวห์สถิตกับเขา แต่ได้ทรงละจากซาอูลแล้ว สิบสาม ดังนั้นซาอูลจึงรับสั่งให้ย้ายดาวิดไปจากพระองค์ ตั้งเป็นผู้บังคับการกองพัน และดาวิดออกไปรบและกลับมาต่อหน้าพวกทหาร สิบสี่ ดาวิดประสบความสำเร็จในทุกทาง เพราะพระยาเวห์สถิตกับเขา สิบห้า ซาอูลทรงกลัวเมื่อทรงเห็นดาวิดประสบความสำเร็จมาก เนื้อหา เมื่อวานนี้ ผมได้พูดคุยเกี่ยวกับการจัดการกับความล้มเหลวอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิต และยังต้องเรียนรู้วิธีการจัดการกับความสำเร็จอย่างถูกต้องอีกด้วย ในที่สุด หลายคนก็ล้มเหลวในชีวิตเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับความสำเร็จของตนอย่างไร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชายคนหนึ่งถูกรางวัลลอตเตอรี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ ในสมัยนั้น ท่านสามารถซื้อแฟลตในลอนดอนได้ในราคาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น วันหนึ่งในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ไหนสักแห่งในไนจีเรียตะวันตก ผมเห็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าขาดขาดนั่งอยู่ข้างอาคารที่พังถล่มลงมาครึ่งหนึ่ง ผมถามคนที่ขับรถให้ผมว่า คนนั้นเป็นใคร เขาตอบว่า นั่นคือคนที่ถูกรางวัล เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชายคนนี้มีความเจริญรุ่งเรืองมากแต่ไม่รู้จักวิธีจัดการกับมัน จึงจบลงด้วยความยากจน ในสุภาษิต บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบ กล่าวว่า ยี่สิบ คลังทรัพย์ล้ำค่าและน้ำมันมีอยู่ในที่อาศัยของคนมีปัญญา แต่คนโง่ผลาญมันจนเกลี้ยง อันเป็นสุภาษิตยอดนิยมสำหรับผู้ประสบความสำเร็จด้วยปัญญา แต่ต้องพึงคำนึงถึงความโง่เขลาไม่รู้จักการจัดการจนทุกอย่างถูกผลาญจนเกลี้ยง ถ้าคนคนหนึ่งไม่ฉลาดพอที่จะจัดการกับความสำเร็จ นั่นอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวครั้งใหญ่ อย่าตื่นเต้นเกินไปเมื่อประสบความสำเร็จ หลายคนเริ่มชื่นชมยินดีและเฉลิมฉลองหลังจากได้รับชัยชนะ โดยลืมไปว่าซาตานไม่เคยผ่อนคลายเลย สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือซาตานมุ่งมั่นที่จะล้มล้างคนเหล่านี้ให้ล้มลง อย่าขาดการประชุมอธิษฐานหรือการถวายตัวของท่านแต่ดั้งเดิมเพราะท่านกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะอยู่ ใช่ คุณชนะการต่อสู้แล้ว แต่ศัตรูยังไม่ตาย มันยังคงเดินเตร่และมองหาคนที่มันกลืนกินได้ หนึ่งเปโตร บทที่ห้าข้อที่แปด ท่านควรเพิ่มความมุ่งมั่นต่อพระเจ้าหลังจากชัยชนะทุกครั้ง ไม่ใช่ในทางกลับกัน ท่านเช็คแล้วหรือยัง ซาตานรู้ว่าหลังจากประสบความสำเร็จแล้ว ผู้คนมักจะผ่อนคลาย ดังนั้นซาตานจึงมักจะโจมตีพวกเขาในช่วงเวลาดังกล่าว หลังจากที่ดาวิดฆ่าโกลิอัท ได้เป็นผู้บังคับบัญชากองพันออกไปรบกับศัตรูและประสบความสำเร็จกับชัยชนะทุกครั้ง ดาวิดได้ปลุกกษัตริย์ซาอูลให้ลุกขึ้นต่อต้านเขา เป็นความจริงในพระคัมภีร์ที่ได้อ่านวันนี้ หลังจากที่เอลียาเรียกไฟลงมาจากสวรรค์แล้ว เยสเบลก็สาบานว่าจะฆ่าเขา ในหนึ่งพงกษัตริย์ บทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงสาม หนึ่ง อาหับจึงบอกเยสเบลทุกสิ่งที่เอลียาได้ทำ รวมทั้งเรื่องที่ท่านฆ่าผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้นของพระบาอัลด้วยดาบ สอง แล้วเยสเบลก็ส่งผู้สื่อสารไปบอกเอลียาว่า ถ้าพรุ่งนี้ เวลานี้ เราไม่ได้ทำชีวิตของเจ้าให้เหมือนอย่างชีวิตของคนเหล่านั้นแล้ว ก็ให้พระทั้งหลายทำอย่างนั้นกับเรา และทำให้หนักกว่า สาม เมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอด และมาถึงเบเออเชบาเขตยูดาห์ แล้วท่านละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่น เมื่อท่านประสบความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ท่านต้องไม่ผ่อนคลาย ท่านต้องตื่นตัวและพร้อมสำหรับการต่อสู้ อย่าปล่อยให้ความสำเร็จทำให้ท่านพลั้งเผลอเลินเล่อจนหลุดจากเป้าหมายสุดท้ายที่พระเจ้าเรียกให้ท่านบรรลุ ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ประการหนึ่งที่เรามีในคริสตจักรแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า คืองานประกาศฟื้นฟูที่เรียกว่า เล็กกี้ เก้าสิบแปด ซึ่งผู้คนมากกว่า หกล้านคนมารวมตัวกันในสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อนมัสการพระเจ้า ทันทีหลังจากการฟื้นฟูครั้งนั้น เราเพิ่มความพยายามในการเผยแผ่พระกิตติคุณมากกว่าเดิมเป็นสองเท่า โดยส่งมิชชันนารีไปยังดินแดนใหม่ๆ เราเริ่มวางแผนการฟื้นฟูครั้งต่อไปทันที และวันนี้ เราได้จัดงานประกาศฟื้นฟูที่ใหญ่กว่าเดิมมาก เนื่องจากเราเพิ่มความพยายามเป็นสองเท่าและไม่ผ่อนคลายหลังจากประสบความสำเร็จนั่นเอง ประเด็นสำคัญ เมื่อความสำเร็จมาถึง นั่นคือเวลาที่ต้องทำงานให้มากขึ้น ไม่ใช่เวลาที่จะผ่อนคลาย